กดแล้วเหรอ
อ้าว ก็กดตั้งแต่เดินตามมาแล้วไง
คือ อันนี้อึ้งจริงๆไม่ใช่อึ้งแต่ผมไม่รู้ประชดเปล่าแต่ว่า พูดชื่อแบรนด์ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาด่าป่ะ
เขาด่า
ด่าใช่ไหมงั้นก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นรูปดาว คือผมบอกว่าน้ำแข็งขอน้ำแข็งแบบว่าเขาจะมีระดับให้เลือกน้ำแข็งเต็มเลยในรูปอ่ะกับน้ำแข็งน้อยไม่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมผมบอกพี่ครับผมเอาอันแรกน้ำแข็งเต็มโคตรบ้าคุณเห็นตรงนี้ป่ะ เขาใส่น้ำแข็งมาอันนี้คืออากาศเมืองไทยร้อนไงล่าสุด38องศา อันนี้อุ้ย นะครับ ตอนแรกแม่งน้ำแข็งแบบว่าแข็งปักอ่ะใช่พอด ไม่เชื่อคุณถามตากล้องเลยแข็งปักจนแบบว่าผมไม่เคยคือแก้วข้างล่างแม่งบิดเบี้ยวอ่ะผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยมาบอกพวกคุณนะที่ร้านดากาซี่ขออนุญาตบอกคือถ้าคุณบอกน้ำแข็งเต็มใช่เขาใส่มาแบบซีนแบบว่า คือตรงนี้เป็นริ้วรอยคุณเห็นรอยความยับปะ โคตรบ้าเลยผมมาบอกแค่นี้แหละนะพอดเองตกตะลึงปะ คือมันแข็งแบบนี้ดูดิจนปริอ่ะ
อืม
แล้วแก้วเนี่ยแม่งบิดเบี้ยวไปหมดเลยนะเว้ยเสียดายแม่งไม่ได้ถ่ายก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม
ไม่เองว่าทุกคนอึ้งปะ
ทุกคนต้องอึ้งแน่เลย
มันน่าอึ้งจริงๆเว้ยพวกคุณไปลอง
รสชาติเป็นไง
หวานน้อยก็คือหวานน้อย
แล้วหวานไหม
ไม่หวานเลย
หวานน้อยก็คือหวานน้อยสิจะไม่หวานได้ไง
ไม่หวานเลยอ่ะ
หวานน้อยก็คือหวานน้อยไม่หวานก็คือไม่หวานอันนี้เขาทำอะไรมาให้
ผมบอกเขาว่าหวานน้อยแต่อันนี้มันแบบไม่หวานเลย
เขาทำผิดแล้วไปด่ามันกัน
เฮ้ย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 